หัวมันแปลก เชื่อว่ามาให้โชค มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะพาบินไปที่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์กันเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ดินแดนอีสานใต้นะครับที่มีชนเผ่านะครับเขมรลาวสวยเยอนะครับรวมกันนะครับ ในภาคอีสานใต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับข่าวสารเกี่ยวกับหัวมันที่แปลกประหลาดตัวนี้นะครับ ที่สร้างความฮือฮาเป็นจำนวนมากให้กับชาวบ้านนะครับ วันที่นะครับ 30 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านชุมแสงหมู่ 1 ตำบลตะโกภาพิ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พบว่าหัวมันประหลาดมีรูปร่างคล้ายมือมนุษย์ก็ดูดีๆนะครับ ก็คล้ายเหมือนกันนะครับ อยากให้ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ หรือรู้จักมันชนิดนี้ชี้แนะให้ความรู้ด้วยนะครับ จากการตรวจสอบนะครับ พบนายเขียวและนางสมบลโกนประโคนนะครับสองสามีภรรยาอายุ 64 ปีและ 59 ปีอยู่บ้านเลขที่ 143 หมู่ 1 ตำบลตะโกภากำลังให้พระมาสวดบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่สวนหลังบ้าน ครับนี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องแปลกที่นะครับอีสานใต้มาฝากพ่อแม่พี่น้องที่รับชมทุกท่านเลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปไหนนะครับ อยากดูข่าวสารหลากหลายนะครับ กดติดตามผ่านหน้าจอไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งครับ